ธีมประจำสัปดาห์นี้ของรายการคือ beginner golfer
ครับ
หรือว่านักกอล์ฟมือใหม่
ใช่
นะครับเราต้องการนักกอล์ฟมือใหม่เข้ามาสู่วงการเรา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ทุกวงการแหละ แล้วถ้าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟัง ที่บังเอิญมาได้ฟังหรือได้ชม แล้วอยากจะเป็นนักกอล์ฟมือใหม่ อยากจะเข้าวงการ
มีอะไรที่ควรจะรู้ต้องรู้บ้างนะครับบางเรื่องเราพูดซ้ำแล้วในอดีตเราเคยแนะนำไปบ้าง
อืม
บางเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องใหม่เอาเป็นว่า เรื่องที่หนึ่ง
อืม
เอาสำคัญสุดมากๆในมุมมองผมนะ คำถามที่ได้ยินยอดนิยมเลยคือควรเรียนหรือไม่
อืม
คือควรจะไปหาโปรหรือ
ไม่ควร
ไม่จะไม่จำเป็น
โอเค นะครับ
ถามโปรคำตอบก็คือควรครับ
ควรอยู่แล้วฮะ ถ้าคุณไม่เรียนแล้วผม <laughs> ไม่ใช
ไม่หรอกมันไม่ได้เกี่ยวกับรายได้ของเราแต่ว่ามันเกี่ยวกับประสบการณ์ของเรามากกว่า
่ ใช่
ว่า เราเองเนี่ยคลำถูกคลำผิด มาพอสมควร
ครับ
เราถึงได้บ้ากอล์ฟมาถึงจุดนี้ได้
ครับ
มายืนอยู่ตรงที่คิดว่าเรามีอะไร ที่เรารู้
อือฮึ
มากพอที่จะแบ่งปัน
ครับ
ทั้งของที่ถูกของที่ผิดของที่เตือนอย่าทำนะอะไรเงี้ยมีเยอะอยู่
ใช่
ระหว่างคุณกับผม โอ้คุณกับผมบวกกันแล้วประสบการณ์กอล์ฟน่าจะมี50ปีได้
ถึงเกิ
ถึงนะ
น
เพราะฉะนั้นเนี่ย ควรเรียนไหมพ้องต้องกันผมว่าควรเรียน
ใช่ นะครับ คือการเรียนรู้จริงๆมันมีหลายวิธีนะ มันมีแบบว่าไปศึกษากับผู้รู้แล้วก็เรียนรู้ขึ้นมา ใช้คำว่าเรียนตรง
ครับ
กับอีกแบบหนึ่งคือเรียนด้วยประสบการณ์เอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้ผ่านผู้รู้เนี่ย กับเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองจริงๆแล้วเนี่ย at the end คือสุดท้ายแล้วคุณอาจจะมาเจอที่เดียวกัน
เป็นไปได้
คือโอ้โหคุณอาจจะเป็นเลิศได้ทั้งคู่แหละ มันมีสองทาง แต่ทางที่นะครับ มีผู้รู้ที่จะคอยสั่งสอนคุณเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณไปถึง จุดหมายปลายทางของคุณหนึ่งคือได้เร็วขึ้น แล้วก็เจ็บปวดน้อยลง การเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรงด้วยตัวเองนะครับ ถามว่าไปถึงจุดตรงนั้นได้ไหมได้ ผมเชื่อว่าได้ แล้วก็มีคนทำแล้วด้วย แต่มันอาจจะ
แต่ส่วนมากมักจะเจอถนนขรุขระกว่า
มันอาจจะต้อง
เจอหลุมเจอบ่อบ้าง
<laughs> มัน
ตกยางแตกไปบ้างเส้นสองเส้น
คือมันเหมือนกับผ่านไปด้วยความเจ็บปวดมากกว่า แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลานานกว่า
บ่อยครั้งใช้ระยะเวลานานกว่าจะบรรลุได้ถึงจุดเดียวกัน
นั่นแหละ เพราะฉะนั้น การเรียน ด้วยการมีผู้รู้หรือมีผู้แนะนำที่ดี ผมเชื่อว่าจะทำให้คุณสามารถที่จะเล่นกอล์ฟได้อย่างมีความสุขกว่าแล้วกัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ในตลอดในการเดินทางของคุณ
แนะนำสำหรับทุกคน คือถ้าเกิดว่ามองในมุมของเด็ก ของเยาวชน
ครับ
นะครับ เด็กคนนี้เมื่อหันมาจับจะให้ลูกเล่นกอล์ฟให้หลานเล่นกอล์ฟเด็กคนนี้จะเล่นกอล์ฟนานขนาดไหนถ้าเขาไม่เลิกไปซะก่อนแล้วก็ชอบเขาอาจจะเล่นกีฬานี้ตั้ง 50-60 ปี
อืม
ถูกไหมมาจับไม้ตอน7ขวบ8ขวบเล่นไปจนเกษียณเล่นไปจนเสียชีวิต ตลอดชีวิต คุ้มค่าไหมกับการเรียนรู้แล้วให้มันมี skill อันนึงติดตัวไป 50-60 ปี
อืม
คุ้ม
อืม
ถ้ามองในแง่ของคนมีอายุแล้วทำงานมาตลอดชีวิตไม่เคยให้รางวัลชีวิตเลย รอมาจนกำลังจะเกษียณหรือรอจนเกษียณหาอะไรทำถามว่าคุณมีเวลาในการเรียนรู้หรือมีเวลาในการคลำกี่ปีก่อนที่คุณจะหมดแรง
ไม่เยอะ
คุณต้องเรียนรัดแล้วคุณต้องเรียนด้วยวิธีการที่เร็วที่สุด
ครับ
ควรหาโปรเช่นกันเพื่อให้เข้าใจเร็วทำได้เร็วแล้วเอาเวลาที่เหลือไปสนุกกับมัน
อ่า
หนึ่งควรเรียน
ใช่
เอาไปเร็วๆหน่อยแล้วกัน
อ่า
หนึ่งควรเรียน สอง ถ้าคุณเรียนแล้วเนี่ยนะโจทย์ที่ต่อมาเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยเพราะคุณมีที่ปรึกษาแล้วคราวนี้
ถูก ถูก
คุณจะเลือกไม้ยังไงอันไหนถึงจะดีก็ถามคนที่เขาสอนคุณอะ
ครับ
ถูกไหมทุกอย่างที่คุณผู้สอนจะช่วยคุณได้เยอะ แต่ถ้าคุณไปแบบไม่มีผู้ฝึกสอน เอาเนี้ยคราวนี้ลองคุยกันอีกหลายเรื่องละ
เอาง่ายๆเราจะซื้อไม้อะไม่มีคนแนะนำเอาไง
ไม้ เซตแรก เอาแบบอยู่ใน budget ถูกที่สุด ตีให้เป็น ทิ้งชุดนั้นแล้วซื้อชุดใหม่ที่ดีกว่าเดิมที่ชอบเพราะว่าได้ไปล้มลุกคลุกคลานมาเรียบร้อยแล้วรู้แล้วว่าอะไรดีอะไรไม่ดี
อืม
อันนั้นเป็น วิธีที่ผมอยากจะแนะนำ
ครับ
เพราะถ้าแนะนำไปสู่ซื้อของดีไปเลย ปกติไป2 อาทิตย์แล้วเลิกก็เสียของเสียดายของเสียตังค์
คือผมเห็นด้วยแต่ แรกอะแรกเริ่มอะนะครับคำว่าซื้อเป็นชุดอาจจะยังไม่จำเป็นขนาดนั้น คือสำหรับผมเนี่ย คือผมอาจจะต่างกับคุณนิดเดียวตรงที่ว่า3ชิ้นที่คุณควรมีก่อน ชุดวางไว้ก่อนหนึ่งคือเหล็กสักหนึ่งชิ้นเหล็ก7นะครับพัตเตอร์1ชิ้น เวจ1ชิ้น3ชิ้นเนี่ย เอามาก่อน ชุดเหล็กเวลาซื้อเป็นชิ้นหาของดีหาของเลิศมันไม่มีอยู่แล้ว เอาธรรมดากลางๆมีเอายืมได้ลอง นะครับ
หัวไม้ซื้อของดีได้
ใช่
พัตเตอร์ซื้อของดีได้
เวจซื้อของดีได้พัตเตอร์ซื้อของดีได้เพราะพัตเตอร์เป็นอะไรที่ถ้าคุณเล่นคุณสามารถที่จะใช้ได้ต่อไป ถ้าไม่ชอบหรือเลิกเล่นจริงๆคุณสามารถขายต่อได้ราคา
เคลมคืนได้
เกมคืนได้ใช่
นะอุปกรณ์ ผ่านไป เวลาควรจะจัดสรรเวลาขนาดไหนกว่าจะมาเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่สุวรรณภูมิ นี่คือสนามจริงคุณจะเริ่มคุณไม่เริ่มสนามจริงคุณต้องไปเริ่มสนามซ้อม
ครับ
สนามซ้อม กว่าจะจบสนามซ้อมแล้วพร้อมสนามจริง โดยทั่วไปนะ อย่างเร็วๆเลย 2-3 เดือน ส่วนมากแล้วเกิน 6 เดือน
โอ้เกือบผมจะบอกว่า6
ส่วนมากแล้วเกิน 6 เดือน และทำไมมันต้องนานขนาดนั้น เพราะว่าคนทั่วไปไม่ได้ซ้อมสม่ำเสมอขนาดนั้น
ครับ
จะพร้อมออกรอบจริงได้เมื่อไหร่ ก็ 1 สังเกตง่ายนะ ตีลูกไอ้เหล็ก7ที่ว่ามาเนี่ยที่ไปโอวินว่าเหล็ก7วางพื้นนะไม่ได้วางทีเหล็ก7อยู่บนพื้น ตีแล้วลูกลอยสม่ำเสมอเอาสัก 80% คืออีก2ลูกอาจจะกลิ้งดึดๆๆไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้า8จาก10ลูกลอย ถือว่าโอเคถึงระดับหนึ่งอาจจะพร้อมในการออกรอบได้ละ
โอเค ครับ
มีสัดส่วนเรื่องอื่นด้วยเรื่องพัตต์เรื่องชิป
ครับ คือบางคนสงสัยโอ้โหทำไมมันเยอะจังนะครับ ถ้าเทียบกับกีฬาอื่นเอากีฬาอุปกรณ์แล้วกันมันค่อนข้างจะเทียบกันได้ง่ายหน่อยนะครับกีฬาอุปกรณ์แทบจะทุกประเภท
ธนูมันก็มีอุปกรณ์อยู่1ชิ้น
ถูก
ฮอกกี้มันก็มีอุปกรณ์1ชิ้น
ไม้เทนนิสก็มีหนึ่งชิ้น
เบสบอลแบดมินตันแต่ไม้กอล์ฟมันมีอุปกรณ์เฉพาะอุปกรณ์อย่างเงี้ยมันมี14ชิ้น
ครับ
คุณต้องเรียนรู้วิธีมากกว่า
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณก็เลยใช้เวลานานกว่า
ใช่แน่นอนไม้เทนนิสไม้กอล์ฟไม้ฮอกกี้มันก็โอเคมันก็จะมีตีช็อตต่ำตีช็อตโด่งอะไรก็ว่ากันไปตี spin topspin ตี slice อะไรก็ว่าไป กอล์ฟก็เช่นเดียวกันนะแต่คุณต้องใช้ถึง14ชิ้น ในการเรียนรู้ที่จะ ทำให้สามารถที่จะเดินบอลจากจุด A ไปจุด B อย่างมีประสิทธิภาพพอ
อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่น่าจะเหมาะสมว่าอุปกรณ์เลือกยังไงขั้นต้นนะครับคร่าวๆนะครับถ้าละเอียดก็คุยกับโปรครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำแรกคือควรมีผู้ฝึกสอนที่คุยกับเรารู้เรื่อง
ครับ ใช่
ที่มีประสบการณ์ที่ดีแล้วเขาเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการชี้คุณไปถูกทางได้ นะครับ โทรถามเราก็ได้ถามเพื่อนๆที่เล่นกอล์ฟอยู่แล้ว จริงๆแล้วนักกอล์ฟเป็นคนใจดีครับไม่รู้จะถามใครไม่รู้จักใครเลยในชีวิตคุณที่เล่นกอล์ฟ
คนข้างๆ
คุณไปได้เลยสนามซ้อมกอล์ฟนะแล้วดูแบบดูใครดูแบบเฮ้ยดูใจดีดูทรงดีเดินเข้าไปถามเลยพี่ผมอยากเริ่มเล่นกอล์ฟผมทำไงดีพี่แนะนำโปรให้ผมสักคนได้ไหม เขาไม่ปฏิเสธคุณหรอกนักกอล์ฟใจดีแต่อย่าไปแบบถอดหน้ากากไปไม่เอานะ
<laughs> คราวนี้
ช่วงนี้ต้องปลอดภัยนิดนึงเดี๋ยวเขาวิ่งหนีเฮ้ยอะไรของคุณ
เขาหนีกูเลย